ดีพี่พี่น้องดูสื่อทุกคนเมื่อนี้มากับแม่น้องม้อนซแนลนะ มื้อนี้เราสิมาเบิ่งแบ้น้อย เมื่อนี้เราสิมาเบิ่งแบ้น้อยเนาะ เกิดเมื่อวานนี้ เกิดเมื่อวานเนาะ
<laughs>
ถ้าหาบ่ได้มาบ้านเนาะ นี่นะแม่ของเฮามาพาคลิปนำ
น้องน้อยทับคลิปน้ำถ่ายคลิปน้ำเอ้า
แม่เบิ่งแม่น้อย
เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันนั่งไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเมื่อนี้มาพร้อมกับแม่น้องม้อนเนาะเฮาให้มาเบิ่งแบ้น้อย
เอานั่งไปนั่งไปกับเปิดคลิปนั่งไป
สบายดี
สบายดี
ทั้ง
อันนั้นว่าบ่เป็น
สบายดีพี่น้องปองฟ้าสุโลคนมื้อนี้
เออว่าพ่อแล้วลูกพ่อแล้วเอาสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มากับแม่น้องม้อน เอ้ยจูจู
โอ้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 อย่าเห็ดมันอย่าเห็ดมันอย่าเห็ดมัน
เดี๋ยวเห็นแห้ง
อย่าเห็ดแห้ง
ขี่มันติดแดก
อืม เบิ้งลูกเบิ้ง
อยู่ใช่ขี่ข้าก้นไปกันเล
เบิ้ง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 
ย
เออแบ่เพิ่นนั่นถ้าก็ออกเมื่อวานนี่เนาะ อืม
โอ้ย
เมื่อวานนี่ออกสองแม่สามแม่เนาะ อืมโอ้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 จะหมุนห้าแม่
บ่นี่
เบิ้งเบิ้งให้เพิ่นมาเบิ้งก่อน อ่าอันนี้ ออกวานนี่เนาะตัวนี้ อืม
อย่ามาใกล้มันนะมันกินหญ้าอยู่
มาเบิ่งกันเนาะอันค้างไว้ก่อนนะเพอออกบ้านนี่ หาลูกหาลูกหาลูกใช้ลูกมันเด้ ใช้ลูก
เอาเสือมาให้พ่อเลยอะไรเสือให้ลูกเลยลูก
ใช้ลูกมันเด้
เสือลายอยู่เทิง
แน่คือขึ้นได้อยู่ใส่อยู่เทิง
พี่น้องแม่ไหนเนาะนี่มันเป็นแบบ
อันนี้อย่าอุ้มมันที่ละลูกอาบน้ำแล้วล่ะ ปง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 ลง
จูจูเฮ้ เด้เด้เด้ไปทำไมไปไป ไปทำงานด้วยก็ไป
อยู่เทิงหมดตัวนึงเนาะออกมาเป็นขาวเบิดเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นสีขาว ลูกสามสี่หาตัวได้ขาวเบิดเนาะ อันนั้นก็ขาวคือกันจะไปใกล้มันนะลูกจะไปใกล้มันไร
เบอร์
ขึ้นบ่ได้ได้น่ะ
อืมบ่ได้
ลูกขึ้นบ่ได้ได้น่ะ
อืม
เออเออได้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 
ได้ได้ได้
เออสีขาวเนาะนี่ก็ได้
มันก็เห็นเป็นสีขาว
สีขาว ถ้าก็ออกเมื่อวานนี่เนาะ
มันเห็นเป็นสีขาวเหมือนวัน วันตอนนั้น
สีขาววานนี้ตอนนี้นะตอนเที่ยงตอนบ่ายวานนี้เนาะ
ถ้าหาบ่ได้มา
อืม
และแม่มันคลอดลูกก่อน
เออแบคลอดลูกก่อน ตัวที่หนึ่งเนาะนะ อึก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  อย่าเด้ออย่าได้เฮ็ดได้อย่าเฮ็ดมันได้อย่าเฮ็ดมันได้
แม่คะมันขานี่แม่ที่ขา
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว
เนี่ยมันออกมาได้
โอ้ยขาปองเบิ้งแม่ออกเบิ้งเบิ้ง
ห้องให้เธอหายห้องให้เธอ
โอ้ย ขาเบิ้ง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  ขาขาปองขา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 
ค่ะ
โอ้ยข้าจะโดนมาจากไหนนะ
ไม่ได้ค่ะแต่โดน
โอ้ย ขาปองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็บบจาก
ครับปอ
โอ้ยเจ็บบจาก
มันเจ็บมันจนห้อง
อันนี้สองตัวอยู่เทิงอยู่เนาะ
หายฟังตัวอยู่เชิง
สองตัวอยู่เทิงอยู่เนาะสีขาวคือกัน สองตัวเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้ง เบิ้งเบิ้งตัวนี้สองตัวตัวนี้แม่หนึ่งออกสองตัวเนาะเดี๋ยวตัวแม่เบิด
ไป ไว้ไปหน่อยนะคะเจ้า
อามอนเอาบงลงดูลูก
นี่นะเบ
สีขาวคือกันนี่ก็สีขาวพ่อขาวออกมาเป็นสีขาว
มันมัน
ปอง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 มันลุกได้ปะ
จ้ะ
อุ้มมาทั้งลุมพี่จ้ะ
บ้าไปอุ่นจะลุม
อุ้มมาทั้งลุมพี่อุ้มมา
ไอ้ไว้อุ้ม
โอ้ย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 
นักบอกนักอยู่นักอยู่ในหนึ่งบอก
ปองดูปองดูหมวยปองดูลูกให้เพิ่นเบิ่งดู
ตักติ๊
สีขาวสีขาว
ตัก
อย่าบังดินะอย่าบังดิล่ะ
ตักไว้
อย่าบังดิล่ะ สีขาวเบิ่งเบิ่งออกดู
นี่เนาะมันเป็นอันนี้ กินเมื่อกี้
อันนี้ก็สีขาวเนาะสองตัวนี่ออกพร้อมกันตัวนี้แม่หนึ่ง
สีขาสอง จืดเอ้ย
ทางนั้นก็สีขาวกันกำลังกินนมแม่
บ้า
สีขาว อันแม่ตัวนั้นก็สีขาวเนาะ อยู่นำแม่แม่ห่วงไปบ่ได้ตัวนั้น อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดม่อนขาหักเจ็บขาม่อน ม่อน เอาเฮียงมาเลย เออห้องห้าลูก ห้องห้าลูก ขาวเนาะทางนี้ก็ขาว เฮ็ดมันลูกอย่าเฮ็ดมันอย่าเฮ็ดมัน เฮ็ดมันไว้ไปมันจะตายขอรอแล้วนะ แม่ห่วงแม่ห่วง ขาวสี่โต สี่โตเลยสีขาวหกโตลูกอย่าบังกันที่เจ้าก็ยังออกนะ
ยังจะเห็นเป็นแบบ
หนึ่งสองสามสี่ตัวสีขาวหมดเลยได้พอเบิดเนาะ
สีขาวสีขาวตัวนี้ก็สีขาว
ได้พ่อหมดเลยพอ หนึ่งสองสามสี่ สีขาวล้วนๆ
แม่
อืม
แม่มันสีแล้วก็ไม่สีดำนั่นน่ะ
ได้แต่สีขาวคุณขาวยังคุณก็ยังอยู่สามโตเนาะทั้งในสี่โต
มีสีดำอันหนึ่งอ่ะแต่ว่าไปไปเอา
พอแล้วมามาลูกแม่มันห่วงแม่มันห่วง เอาจบคลิปให้แม่ซะ
ขอกบที่กันเดิมมือหนามาใหม่ แหละตัวตุตามให้แม่น้องม้อนเลยเลยบ๊ายบายก็ไลให้แม่น้องม้อนเลยเด้อ